สวัสดีครับพี่น้องครับมาพอกันคือเก่านะครับกับพ่อใหญ่ตึงนะครับ มื้อนี้มีสมาชิกนะครับ มาหลายนะครับ มาซอยในการหาสมบัตินะครับ มี หลานๆนะครับ อยู่โรงเรียนนะครับมื้อนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
ร้านละล้าน
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมีน้องได้นะครับโอ้มาหลายมาหลายมาหลายมื้อนี้เอาผู้ใดมาเป็นคนไทยทำมันได้เร็ว
บักไอ้สีไทย
เอาถ่ายมือนิ่งๆนะ
มึงเอา
วิดีโอได้เลย มาหาสมบัติกันเฮ้า
ถอยเจ้า ยกขึ้นอีก นั่นละ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เจอ ได้ยักเหรียญแล้วครับมื้อนี้ได้ยักเหรียญแล้วพ่อใหญ่ตึงได้ยักเหรียญแล้วมื้อนี้
บ่รู้ครับ
จำไม่ได้ครับ
บลู
นี่สนามเด็กเรียนนะครับมื้อนี้ โอ้นักเรียนโรงเรียนนี่บ่ได้เงินมาโรงเรียน
ง่ายขึ้นอีกเนี่ยจะตำไหล
มีจักเหรียญ
ตำไหลก็บ่ดี อันนั้นมัน ยกขึ้นให้แล้วนะสู ตากล้องเฮ็ดดีๆนะ
ตากล่อง
โอ้ไฟ
โรงเรียนนี่บ่ได้
เดี๋ยวเป๊กมึงเป็นตากล้องเป๊ก
ยกกันนั่นคือกันนะเด็กดังๆ
มึงเป็นตากล้องเองนะ มาบีมา เดี๋ยวมือละตัน
เออ
ออกสัว ลง YouTube ก็สิลง YouTube เป๊กเอาสอนน้ำเป๊กเราคูดเองเอ๊ะมันจะเราคูดบี คูดบ่ มาแป๊กเอานี่มา
มีทางไหนเพิ่นเขานั่งอีกนี่
นั่นดิ นั่นดิ
แต่ทางเขาได้มาหันเด้
เด้
เร็ว
ยัง
น้ำหลังโรงเรียนโคตรหลายเลยเพื่อนนั่นเดี๋ยว
จะไปบนข้างหลังอีกคนได้20 บาทนี่
ข้างหลังอาคาร
ทางหลังไหน
หลายหลังอาคาร
อาคาร
ไปใส่กดตัวสีแดงไว้
มีตัวไง อย่างไส้เบ็ด
เดี๋ยวมึงเอา
นี่มึงนี่ละ คุณเลือดอะ
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่นะสันเดียเหลืองๆแดงๆ
ดู
อันนี้นะที่เป้า
เดี๋ยว บ่
อะไรครับอะไรครับลุ้นครับ
บ่แม่น
เคลียร์หาไปเรื่อยๆตัว
กระดูก
กระดูก
เหลือ
อีหยังเขียดอีหยัง
เครื่องอีหยังกันแน่
ไอ้
หาไปทั้งพี่ไหม
ไก่
เป็นไงนะ เอาว่าไกลๆกันได้ไหม วางลงวางลงเลยวางลงเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ย เขียดเนี่ย
เอาละครับนักล่าสมบัติรุ่นใหม่นะครับเอาละครับกำลังใส่มีดขุดนะครับตอนนี้ เอาดูครับใครจะดวงดีนะครับ
สอนไปแล้วของกันเลย ไปดวงดีเพื่อนนั่นใจ
ขันพ่อพอหลอดเก่าก็ถือว่าดวงดีเนาะ ผู้ได้ดมกาวดูก็มูอยู่นี่
มี
เต้นเจอบ่ให้เบิ่ง
จมเสีย
โอ้เจอแล้วครับตะปู
นะครับ
โอ้ยผมมีฝีมือเลย
ดวงไม่ดีเลย
จะพูดมันตั้งกี่มันรังซ่อนอีกแล้วนี่
นะ เล็กน้อยดมกาว
หมาเนี่ย โอ้ยเขียดเด็กน้อยมันดมกาว
เนี่ยมึงต้องเปิดหนามันดออมดม
เปิดไอ้ตะกล้องยืนบังแดดให้เขา
นี่ละ
เอามีดออกกันเดียวมีดไป
ถือไม่ยักกระดาษเราไปยิ้ม
ระวังมีดบาดมือ
บาดกินก่อนเนาะ
เอาตีน้องไอ้พี่
เอาละครับหลุมที่3ที่4เข้าไปแล้วนะครับ
หลุมนี่หกก็ได้ อันจัก
ได้บาทเดียว
หลุม หกก็ได้บาทเดียว ได้กาวทั้งสองอัน แต่ก่อนมันดมกาวดู
เด็กหน่อยโรงเรียนเนี่ย ลงกาวดูป่ะ
บักอ้อมาดมกาว
เดี๋ยว
เอาว่ากันนะ นี่ละขวดท่านนี่ โอ้นักล่าสมบัติพันธุ์ใหม่ ภาวนาอย่าให้เจอตะปู
อย่างนี้
โอ้ยอยากที่ฟันอีกแล้วกาวกาว
โอ้ย
ลิขิตลิขิตลิขิต
อย่า โอ้
ลิขิตลิขิต
ย
ลิขิต
อันนี้ตัวนี้
อันไว้บอดไว้บอดกาไว้บอดครับ
เขียนกระดานปากกาไว้บอร์ดเขียนกระดานนี่ กูติมไปทัวร์ว่าแต่นักเรียน
โชคดีเลยว่ะ
กูว่าแต่นักเรียนติมไปทัวร์แต่ของอะไรติมไปทัวร์ แม่งมือนั่นออกมา ออกมาจากห้องกับบ่ได้กูรันยาดา เสียที่หันกับบ่ได้เฮ็ด
นี่ละ
ว่าเดี๋ยวออกก่อนเนาะมาดิมือออกไปทิ้งในห้องแม่งมันรันยาดา ดูว่านักเรียน
บ่ดังอะไรวะอันนี้จอดลงไป
กูละว่าตอนเล็กน้อยถึงมาแล้วก็อยู่ที่ กินห้อง
คน
จกมึง
กะระยะกะระยะ
กูเป็นครูนี่เด้อตี
เป็นพอออกได้คุณครูออกจากโรงเรียน
เอาไปร้องเบิ่งว่ามันออกว่ะ
อ๋อมึงว่าบ่ มันสิออกมันสิออกกับหมองบีบนี่
โมแมนโมแมนอันนั้นนะบีบเบิ่งว่าลิขิตออกว่าซั่นน่ะ
เอาดู